เอาสบายดีนะทุกคนเมื่อนี้ พวกเขาก็ได้เดินทางขึ้นมาถึงภูสังแห่ แต่ว่ามันแยกออกมาคือแบบว่าที่เฮามานี่มันสิเป็นเดินยนต์ ที่เฮาอยู่เนี่ยฮะ เป็นเดินยนต์สมัยตั้งแต่อันสงครามอิหยังนะเพราะว่าเพิ่นสิ พวกยนต์อิหยังเขาสิเอาเขาเอานำมาส่งก็คือในนี่แหละ เดินที่เฮายืนอยู่นี่ นี่ก็เป็นจุด สูงสุดของภูคือกันเนาะ และเดี๋ยว วางทีพอเข้าสิอยู่นี่ก็คือถัดไปอีก เพราะว่านี่คือ เข้าผ่านมาซื่อๆ แล้วสิเลยไปบ่อีก และสถานที่ที่เฮาขึ้นมาอยู่เดี๋ยวนี้ฮะ อันเข้าห้องด้านศาสตร์นะทุกคน เพราะว่าเป็นหยังจังห้องว่าด้านศาสตร์เพราะว่า สังเกตเบิ่งรอบๆนี่นะ คือกกศาสตร์สีลายที่สุดนี่ อยู่บ้านนั่นเข้าห้องกกศาสตร์อันนี้ นี่ก็ดอกมันเนาะ ดงนี่ฮะมันเป็นป่าศาสตร์ที่ว่าหลายที่สุดเลย กกอื่นนี่ อันต้นไม้ต้นอื่นนี่ถือว่าน้อยสุด ต้นศาสตร์นี่หลายที่สุดเลย เอาแล้วเราก็ได้เดินทางมาฮอดแล้วนะ ซึ่งว่าเราสิพักอยู่ใน นี่แหละ พักอยู่หลุมพุ่นเนาะ มื้อนี้ฮะ เพราะว่าแถวนี้ก็ มีสายน้ำมีน้ำ ให้ใช้นั่นนะ เขาก็เลยสิอยู่ในจุดๆนี้ก่อน ซึ่งว่าเดี๋ยวมื้ออื่นก็เดี๋ยวค่อยว่ากันอีกเทื่อหนึ่งนะ แต่ว่าสำหรับมื้อนี้เฮามาก็เริ่มค่ำเลย แล้วเฮาก็สิอยู่นี่ คือน้ำก็ใสเลยนะทุกคน เห็นพื้นเลยอ่ะ โอ้ ปลาลอยอยู่เห็นเลย คือน้ำนี่ก็สามารถกินได้เลยนะ เพราะว่าน้ำสะอาดอยู่ และมี นี่ก็คือเป็นสางนะทุกคน คือเลิกนะลิบหัวเลย พอมา อันถึงที่แล้วเนาะเฮาก็เตรียมที่พักที่หยังแล้วก็ เดี๋ยวเฮาขึ้นไปหาไม้เพื่อที่จะเอามา ก่อกองฟืน เพื่อที่ สิให้อันแสงสว่างแล้วก็ความอบอุ่นต่อเฮานี่แหละมาอันดับแรกคือเฮา เตรียมที่นอนแล้วก็ดังไฟก่อน แล้วก็เดี๋ยวจังสิได้พาทุกคนเลาะบัดนี้ฮะ
ครับนี่เรา
ไม่มี อยู่ไปอยู่มา
ก็จะนำเขาไป มาเนาะ
โอ้ที่นอนคักเนาะ ใส่อูรถ
อันมุ่งเพื่อแล้วพอไปที่
ของแท้
นี่
นะ
บ่อนนอนพอวันดอง
มาแล้วมือแรงกับปีนขึ้นยันยุ่ง
อันนั้น บ่ดีไปเลย
ครับโต้ชั่วโมง
ทุกอย่างมัน
เขาไปวงมันนั่งแล้วก็นำทางนะเขาไปโลด เขาไปเขาเดียวกัน
คือมาเนี่ยก็เฮา
นั่งกระโปกอยู่เทิงพวกใหม่ผู้ใด
จีมันต้นกินก่อนนะ เพราะว่า มาเฮาเตรียมที่พักที่เช่าอยู่เรียบร้อยแล้ว
เออมากลัวเห็นมา
แล้วก็ พากัน นั่งเล่นซ้ำซากคำ
นี่ว่าตัว นี่ก็อย่าง
อันนี้ก็เอาไว้ก่อนเลยเนาะตัวนี้ตัวเด็ดได้
เนี่ย
ตัวแสบได้ตัวนี้
แม่นบ่
เอาอันนี้กินตัวนี้
เนี่ยมันดำตัวนะ
กินตัวนี้ก่อน
<laughs>
ทุกคนกิน มันได้
เม่นเพื่อนนั่นดำๆนะเม่นเพื่อนนะ
เพราะว่า อันนี้หันตัวเด็ดได้เนี่ย
<laughs>
แซ่บที่สุด
อาโก
แต่ว่าเลยเก็บไว้กินบัดสุดท้าย
โกแบบตัวนี้ได้ค่ะ
นี่นะ
ตัวนี้นะ
อันนี้แนวตัวที่บ่แซ่บกินก่อน
<laughs>
กินให้มันหมดไปแล้วแล้วไปกินตัวแซ่บแล้วบ่จะกินตัวบ่แซ่บนะ
อ๋อจักว่ามันดำนะ จีเป็นนะ คนมาจากกรุงเทพจีมันไม่เป็น
หอมมันนะ เพราะว่าในระหว่างทางมาเนี่ยเฮา ไปหลักกุดเอามันเขา บ่แม่นคอ บ่แม่นหลัก
เอาเงินเธอ15,000ผม
ค่ามันนะ15,000กับ
มาพักมัน
หมักผักหน่วยหนึ่ง
ซอยก่อนก็
อัน ทั้งพ่อบ้านดองเป็นคนจ่าย
อืม
หอมเนาะ มัน
เอ้าปกติเขาเลยเอามาบอก
โอ้
กระดิน
คันกินตัวเด็ดนี่จะแห้งขี้เอกเนาะ
นะกู
เอาไว้ตบท้ายเด้อตอนนี้
บ้านว่าแซ่บเลยจักลองเด้
บ่เอาไว้ตบท้ายเด้อนี่ คักเลย นี่นะทุกคน
แค่
ดำๆนี่นะ
มีเนาะ
แต่ทางใน <laughs> น่ากินเลยนะทางในนี่ฮะสุดยอดเลย
ตัวมีว่าแฟน
ฮะ
แพ้ก็มีเลยเนาะ
ไม่ได้แพ้โทรห้าม
เอาละเอา
ทุกคน อันนี้แซ่บกว่ากักเลย
ซิม
ลองมึงดู
บ่ลองดอกเฮาบ่ลอง เฮากินเลย
เห็นแล้วบ่ทางในก็สุกกัก
เออมีได้เนาะ
โย่
เออลองดู
อืม
พูดตัวนั้น
เขาศึกษามาได้เห็นว่า
<laughs>
ก่อนสิเผาเนี่ยมันบ่แม่นว่าสิได้ง่ายๆนี่ศึกษามาจบดีได้นี่
โอ้ลีได้
นี่เห็นแล้ว
ข้างในมันอันข้างนอกอ่ะมันคือกับข้างในอ่ะช่วย
ก็คือกินอิ่มเข้านะ แต่ว่าถ้ามากิน ไม่ได้เฮ็ดเด้
หลังจากที่พวกเฮากินข้าวกินน้ำเรียบร้อยเนาะ แล้วก็อาบน้ำอาบในเตรียมเครื่องเตรียมของเป็นที่เรียบร้อยแล้วพวกเฮาก็สิไป ใส่กับดักหนู ไว้เพื่อที่สิได้ยามมื้ออื่นเพราะว่า เพื่อมื้ออื่นสิได้มีของกินน่ะนะ ถ้าเกิดว่า แต่ว่าเฮาก็สิได้ใส่ หม้องไว้พร้อม แต่มี ทางหัวหน้าเพิ่น ว่าสิไปใส่ แล้วเดี๋ยวไทเฮาสิไปใส่กับดักหนู แยกกันไป หากินไป ฮะ ก็ได้ สรุปแล้วก็12 ดาง12อันเนี่ย แยกใส่คนละ4 3คน อันนี้ฮะ
เออไว้มาที่มอง ได้
น้ำตัก
นี่นะล้างที่ซองนะทุกคน เพราะว่านี่เบิ่งคือสิมีนะ เพราะว่ามันเป็นโกนในนะ เอาเลยใส่นี้เลย เอาเฮาก็ใส่เป็นที่เรียบร้อยแล้วเนาะแล้วก็ได้ กลับบอนพักได้บาดนี่เพราะว่า นี่ก็เริ่มสิค่ำแล้วนะ เพราะว่าเฮาย่างมานี่ก็ไกลเติบไกลจากวังอยู่นะ นะมาป่ากินข้าวจีนี่แหละ เพราะว่าเฮามาฮอดก็ค่ำแล้ว แล้วก็ยังบ่ได้มีของกินนะ คือตอนนี้ก็กินข้าวจีไปก่อน ทางพ่อบ้านก็รับเลย กินนะ นี่เฮาก็เฮ็ดแจ่วไว้กินนะ จีบักพริกแล้วก็เกลือ แล้วก็มีแป้งนัว แล้วก็ใส่หัวหอมพร้อม และอัน ใส่บักนาวพร้อมได้ มันสิหอม
ใช่ มันน่ามีอยู่
เดี๋ยวมันกินแมงดาบ่
เออว้าว กำลังมา โอ้ คุณเห็นแก่ตัวมากเลยนะ <laughs>
นี่ก็มานึ่งข้าวนะทุกคนเพราะว่า แต่กี้เฮาเฮ็ดกินทาเพิ่นแล้วเลยเนาะ เฮาแกงปลาแต่กี้นะ แกงปลาสุกแล้วก็เลยนึ่งข้าวปานนี้ เพราะว่าเขาสิบ่พอกินมันหลายคนเด้ มาหาคน ที่จริงเขาในติ๊บก็ยังมีอยู่ดอกแต่ว่า ยันมันบ่พอ เพราะมื้อนี้เพิ่นได้ปลามาหลายนะ
มาโช ยิงตึมนี่ครับไม่ตัวโลด
มีได้ดอกมันจมนะ
อันนี้ก็ก้อยปลาเนาะ
คือเบาแห้งมันบ่นะ
ใส่มันแดง
ตัวนั้น
ยังดาดิเชอร์ เด้อยู่ตีนนี่
โอ้น้ำมันร้อนคักเลย
ปะโกด
เอากินข้าวอิ่มเรียบร้อยก็เฮาก็เข้าที่พักที่นอนก่อนเนาะเพราะว่า เดี๋ยวมื้ออื่นเฮาจังว่ากันใหม่